นี่นะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ต่อแผ่นที่สี่นะครับผม
ช่างพงไอเดียชาแนลนะคะทุกคน
แผ่นที่สี่ขึ้นไปแล้ว
โอ้ทำไมมันสวยจัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ นะครับผมนะ เกือบเห็นไข่ย้อย
ใช่ดูสิ
สอง
ไม่มีอะไรนั่งดูแต่ไข่แต่ใน
อืม
รอลุ้นอยู่อย่างเดียวเลยว่าไข่จะหล่นไหมนะฮะ
เธอจะเก็บไปต้มบอก
อืม
บ่ละที่ทาย
ยัน
เอฟ ซี เบิ้ง
อะไรน้องเค้กส่องดูเหรอส่องดูไข่
ยัน ยันว่าเจ้าจะเก็บไปต้ม
มาเรื่อยๆ
หกสิบสามขึ้นมา
อืมตัดไหม
อันนี้เป็นแผนกตัด
โอ้มันพอดีเนาะเท่านี้เนาะสวยดีเนาะ
สวยพอดีสวย
บ้านของน้องปอนเท่านี้ไหมตอนตอนเราทำห่างกว่านี้ด้วยเนาะ
ห่างกว่านี้
ใช่
ห่างกว่านี้
แม่น
อันนั้นแบบงบประหยัด
ลายมันสวยนะ อันนั้นลาย อันนี้ลายสวยนะ
อันนี้แปด แปดเซน
สีสวย
ของของปอนมันสิบเซน
ไม่ ไม่หนูหมายถึงว่าไม้มันนะสวยนะ
อืม เจ๋วไหม
ไม่สวยไม่สวย
สวยแจ๋ว
เจ๋วเนาะ ตัดตัด เอาตัดมาเรื่อยๆ
เกือบนี้กันเนาะ
น้องเค้กก็เป็นแผนกตัด
กำลังตัดแผ่นที่ห้านะครับขึ้นไป โรงงาน
อ๋อ มันทำความห่างแล้วน่ะ
แมนความห่างเท่าๆไม้เลย
พอดีสวย
อ๋อ สวย
โอ้พอดีเลย
พอดีเลยนะครับผมแปดนาทีแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับผม
ถ้าเราได้ทำบ้านเราก็จะ
อืม
ทำแบบนี้แหละ
เข้าห้องก็เออเป็นไง
มาแล้วแน่ คือมาแล้วถูกมาแล้วแน่
เดี๋ยวหาไปตั้งอันนี้ไว้ให้เรากัน อ่ะ ไปดูพี่ใหญ่กันต่อ
ตัวนี้ยังยัง เออมันจะเกินเกินไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยววัดก่อน
เหมือนจะใกล้แล้วนะ
เอาตลับเมตรมาสิ
ครับผม สวัสดีครับพบกับ พบกับช่างพงนะครับ
ยังไม่ได้วัดเลยตัดมาแล้ว
เปิดนานแล้วนะ
ฮะ
เปิดถ่ายนานแล้วนะ
บ่ ครับ
สองนาทีกว่าแล้ว
ครับผมนะ
ประมาณหกสิบ
ขอบคุณน้องปอนนะฮะที่เป็นตากล้องให้นะครับผมก็ ไม่ค่อยมีเวลา
เอาอันข้างบน
เอ่อเท่าไหร่เนาะ เอฟ ซี
โอ้ยระแนงนะกิบแดก
เร่งงานนะฮะ เอฟ ซี
โอ้อันนี้ปูนเลยเนาะปูนมันสีเด็ด เด็ดหมดแล้วมั้ง
โอ้ยตรงนี้ทำไมมันสูงวะ
อยากเข้ามา นี่แหละ
หกสิบเอ็ด อู้แจ๋วทั้งพง
เดี๋ยวบอก
แจ๋ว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 
โอ้เจ๋วจริงๆเนาะ
อู้สวย แจ๋วเนาะเรานี่ยิ่งกว่าคนที่เขารับเหมาอีกเนาะ เนียบอ่ะนะ
อืม เอาเนียบก็เนียบเอา
เนียบเนียบเนียบ
ชมตัวเองเนาะพี่น้อง่
ใช
มาดูครับ เอฟ ซี เนียบไหมครับ โอ้โห
แจ๋ว
แจ๋วเลย
ดีเนาะ
โอ้โหพี่น้อง
โอ้มันดูสวยผมว่านะห้ลังจากเราใส่อันนี้เสร็จนะข้างในน่าจะอุ่นเนาะหน้าหนาว
นะ โอ อืม
อุ่นเลยแหละเดินเข้ามานี่อุ่น
อืม
ลมไม่เข้า
ถ้าหน้าร้อนก็เปิดกระจกออก
ใช่
อ่ะ มันมันไม่ร้อนหรอกเพราะว่ามันอากาศมันถ่ายเท
ใช่
ใช่นะฮะ จะพอไหม ไม้ระแนงเราพอไหม
ผมว่าเกิน
เกินบ่
เกิน
อืม
เพราะว่าเราเพิ่งจะใช้ไปขั้นเดียวเอง นี่มันเหลือตั้งสี่ เกินเกิน
อืมเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็หาที่ใส่ อืม
เราประดับเนาะ
ประดับตกแต่งเออนี่นะ
ประดับประดับ
เอฟ ซี นะ เป๊ะเลยโอ้โห
เดี๋ยวมา
ทำไมมันสวยขนาดนั้นนะ
อันนี้เรากำลังรอช่องใหญ่ น้องไม้ไฟแรงอยู่
อืม นะครับ
แล้ว
ดูดูดูช่างในไปก่อนนะฮะ เอฟ ซี เนาะ อืม ก็ กระเบื้องเนาะนี่นะฮะปูมาแล้วนะฮะ เอฟ ซี อืม เสมอกันเลยนะครับถือว่า เอ่อช่างมีระดับนะฮะ เอฟ ซี นะจะสังเกตได้ว่า ถ้าใครไม่มีประสบการณ์นะ เอ่อกระเบื้องนี่จะปูไม่เท่ากันเนาะ ระหว่างห้อง กับด้านนอกนี่มันจะไม่เสมอกันนะครับ มันต้องจับระดับ เอฟ ซี มันถึงจะเสมอเดียวนะฮะพี่น้อง ใส่กิ้งเลยนะฮะทำความสะอาดเข้าไป นะ นอนกิ้งนอนเกิกเลยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นอนลูกน้อง ป๊าดลูกน้อง มันมันคือคือหักแท้
โอ้มันงามเกินครับพ่อ
เออมันมึงนี้ มันเกินไหนเคยว่า มันจะเกินไหน
น่าจะพอดีเนาะ
<coughs> มันเกิดในลุงหนอมให้ยังไง มันงามโพดไหม
มันมันงามเกินก็เอามัน
เอาเหรอ
เอาเอา
โอ้ย นอนตีลังกาเลยเจ้าบัดนี้ เออ หมองนอนพักผ่อนนอนเว้น อย่านอนเว้นเด้ นอนเว้นบ่ได้เงินเด้เออต้องขยันเด้อย่าว่าได้มีมีเฮือนงามแบบนอนแต่อยู่เฮือนบ่ได้ดิ
ครับ
อืม
ต้องเออผมก็ต้องไปรับจ้างทุกวันอยู่แล้ว
เว้ย เออรับจ้าง
ครับ
ยามบ่มีหยังเฮ็ดยามบัดนี้กินข้าวบัดนี้สบาย นี่กินหม้องนี้แต่ว่าต้องถูดิ
ครับ
ถูทุกวัน
ครับ
อย่าว่าดิข่อยมาเบิ่งเจ้านี่ เห็นแต่เสือแต่ผากเต็มอยู่นี่บ่ได้ดิ
ครับครับ
เออห้องรับแขกก็คือห้องรับแขกนะ อืม บ่แม่นเด้ข่อยว่าเฮ็ดให้เจ้าข่อยมอบบ้านให้เจ้าแล้วข่อยสิบ่บ่มาเบิ่งนี่ข่อยมาเบิ่งเจ้าตลอดดิ
ครับ
ข่อยสิ โดนๆสิมาจอบแต่ว่าบ่บ่บอกดอกมื้อใดสิมา
ครับ
ข่อยสิมาเสื้อแบบมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเรือนเฮ็ดให้แล้วมันเจ้าสิสกปรกบ่นะ อืม แต่ว่า แน่นอน มี ตู้เย็น ตู้เย็นมีให้อยู่มุมอืม
มีแน่นอนใช่ไหมครับ
มุมมุมนั่นแหละ
ครับผม
อืม นี่ นะ โอ้ช่องดูครับพี่น้อง ถ้าเราปิด ถ้าเราเอาฝาสลาปิดทั้งนั้นน่ะ มันสิบ่เย็น เวลา ฤดูร้อนนี่เนาะ เวลาช่วง ฤดูร้อนนี่มันไม่เย็นนะ เอฟ ซี นะ อืม นี่ก็เลยทำให้มันอากาศมันถ่ายเทได้นะครับผม โอเคเนาะคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ